ให้สัมภาษณ์ก่อน อันแซ่บบ่ครับ โอ้แซ่บหลาย โอ้แซ่บแซ่บ สัมภาษณ์กระต่ายอยู่เนาะครับ คือบ่เว้า สวัสดีครับพี่น้องครับ พาเบิ่งกระต่ายครับมื้อนี้ครับ พอดี มีธุระได้มาต่างจังหวัดนะครับเนาะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือกระต่ายดำภูพานครับ ที่ผมได้ซื้อมาทดลองเลี้ยง ตอนนี้ก็ได้ประมาณสี่เดือนสี่ห้าเดือนแล้วครับนี่ ชุดนี้เป็นชุดที่มาไว้ต่างจังหวัดนะครับเนาะให้ยายเราเลี้ยงให้แล้วก็ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยครับให้กินพวกหญ้าพวกผักบุ้งนี่คือเห็นนี่ครับ กินทุกอย่างครับ คือใบไม้ทุกชนิดกินเบิดครับ สิมีแนวแบบว่า ชอบกินแล้วว่าบ่ชอบกินแต่ว่าเขาก็กินนะครับเนาะ ถ้าหิวนี่กินแน่นอนครับ ความสมบูรณ์ก็ บางตัวก็จะอ้วนสมบูรณ์ดีอยู่ครับ แต่ก็จะบ่คือเลี้ยงหัวอาหารนะครับเนาะ แต่ชุดนี้แบบ ลองเลี้ยงแบบกินหญ้ากินผักบุ้งกินใบไม้จังซี่ ว่าจะเป็นจั่งใดผลที่ได้ก็คือ พอได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้อง อาจจะมีให้อาหารเสริมครับเนาะแต่ว่าอันนี้เลี้ยงแบบบ่ได้ให้หัวอาหารเลยครับ ตัวนี้ครับอ้วนอ้วนดีครับตัวนี้ มีหลายตัวที่สมบูรณ์นะครับเนาะ หมายถึงว่าดูอ้วนท้วนอยู่ครับ นี่อย่างตัวนี้ครับนี่ ผักบุ้งที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาตามสระตามอย่างห้องสิครับเนาะ เป็นผักบุ้งแบบ เก็บหมองที่มั่นใจว่า บ่มียาฆ่าหญ้าจังซี่นะครับ กินทุกอย่างยังไงครับเนี่ยมาเบิ่งนี่ครับหลักฐานครับ พี่น้องเห็น อันนี้ป่ะครับนี่ เปลือกบักม่วงครับนี่แหนกินได้ครับนี่อ้อมต้นเลยเนี่ยผมต้องไปหาสังกะสีมาอ้อมไว้แล้วครับนี่เดี๋ยวต้นบักม่วงตาย เบิ่งทีละ ต้นบักม่วงมันแหน <laughs> อ่าที่คอกขังนี่ก็ยังเป็นหม่องเก่าอยู่ครับ ใช้สังกะสีหม่องเก่าครับยังพันเฮ็ดใหม่นะครับเนาะรองบอยู่เดี๋ยวรอมีเงินจักหน่อยครับ อันนี้คือว่าใส่แบบ ชั่วคราวครับเอาไปเอามากันหลายเดือนแล้วผ่านไปก็ยังอยู่ครับเนี่ย หม่องใดถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะขุดเขาก็ หาหินมาทับไปครับ อย่างมือนี้ครับผมทับไว้ เอาเพิ่นนี่ว่าไปกินน้ำเขา คนครับเล่นกับคนนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ห่วงกินอยู่ มีต้นหนึ่งขาบดีครับ นอกนั้นก็ปกติแข็งแรงดีครับ มีอยู่นี่ เอามาเลี้ยงสิบสามตัวยังเหลืออยู่ครบครับตั้งแต่น้อยมาจนใหญ่นะครับเนาะบ่มีตัวใดตายบ่มีตัวใดท้องเสียเลยครับ แต่ว่ากระต่ายอ่ะเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิเป็นแบบท้องเสียตายจังซี่ครับ หรือว่าอากาศร้อนตายนะครับเนาะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพผมเลี้ยงมีมีตายครับมันร้อน อากาศร้อนมันตายเลยครับ แต่ว่าอยู่นี่มันอาจจะเย็นนะครับเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักเฮ็ดให้พื้นหม้องนี้เปียก ผมก็มาเจาะรูน้ำทั้งผุดออกครับ น้ำก็ใส่กระป๋องกันนะครับให้กินเลยง่ายๆครับ ปล่อยออกข้างนอกได้บ่ปล่อยออกได้ครับแต่ว่า ยันหมากัดเนาะครับเนาะ ถ้าปล่อยออกไปเนี่ยเขาก็จะหากินหญ้าอยู่ ตามนี้แหละครับแต่เขาต้องคอยเบิ่งว่ามีหมาบ่ แล้วก็ต้อนเขามาง่ายๆครับ ห่วงอย่างเดียวคือว่าหมามาครับสิเอาบ่ทัน ถือว่า กินแต่หญ้ากินนี่ก็ก็ใหญ่คือกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่นอนก็เฮ็ดง่ายๆอยู่ครับหมายถึงว่า ชั่วคราวคือเก่า <laughs> ใส่กระเบื้องพาด เพราะเขาจะเข้าไปหลบตอนฝนตกนะครับเนาะกลางเว้นเขาก็จะเข้าไปนอนในหันละครับ เมื่อคืนเอ้ยหมู่บ้านนี่เฮ็ดใหม่ก็เลยดูแบบยังกันนั่นจักหน่อยนึงครับนี่เดี๋ยวเขาจะขุดอีกเทื่อนึงครับขุด เป็นหม่องนอนครับเนาะ ข้างบ้านครับ เก้าอี้ไว้ทำมานั่งชมครับ มาเล่นกับกระต่ายนะครับเนาะ บักม่วงสุกนี่กินดีดีครับว่าแต่หล่นลงมานี่ แย่งกันกินเลยครับ ยินนี่มีต้นบักม่วงครับ เหลือแต่แก่นครับเผากินเนี่ยนี่ แห่นจังซี่เลยครับ ตอนแรกก็ย่านว่าเอ้ยถ้ากินพวกนี้จะท้องเสียยังบ่สรุปแล้วอยู่นี่ให้กินทุกอย่างครับนี่แก่นม่วง แถวม่วงลงหล่น หล่นลงมานี่คือว่ากระต่ายกินอย่างเดียวครับเนี่ยเหลือแต่แก่นครับ ใบบักม่วงก็กินนะครับเนี่ย กินแต่ก็บ่มักปานใดแต่ก็กินครับ ใหม่ๆที่เขากินได้เขาก็กินได้ครับเนาะหมายถึงว่าผักจังซี่ครับ ผักบุ้งเกี่ยวมาได้ สองมื้อสามมื้อครับไปเกี่ยวมาเทื่อนึงนะครับเนาะให้พ่อใหญ่เราไปเกี่ยวมา ผักบุ้งแหน่หญ้าแหน่ช่วงนี้สบายแหน่หญ้ามันหลายครับ ตัวนี้สมบูรณ์ดีครับอ้วนโอ้ย ขนเงาเลยครับ ตัวนี้ขาบดีตัวหนึ่ง สรุปแล้ว ถ้าเลี้ยงแบบบ่ซีเรียสนะครับเนาะเลี้ยงเอามาซื้อมา เลี้ยง ปล่อยแบบ บ่ต้องให้หัวอาหารเพราะว่าอาหารมันแพงครับเนาะ ก็ได้คือกันครับ แต่สิให้ดีก็ต้องให้อาหารเสริมไปนำเขาจะได้ดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับเนาะ แต่ขณะนี้ผมก็ถือว่า พอใจอยู่ครับเราก็สิ เลี้ยงต่อไปรวมแบบนี้ครับว่าเขาจะออกลูกอีหยังสิบ่สิมีปัญหาบ่หรือว่าเขาต้องแยกนะครับเนาะ ถือว่า ทดลองอยู่ครับ ชุดนี้ผมให้ยายกับตาเราเลี้ยงครับ <laughs> กินเอา นั่น ฝนตกหนักเลยมั้งครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย โอ้ตัวนี้เงาดีขนาดครับ โอ้ <coughs> โอ้ยครับคอเหนียว ตื่นเช้ามาอากาศเย็นครับ ฝนตกนะครับเนาะ เดี๋ยว จังใดถ้าเขามีลูกมีหยังกะสิแต่ผมมีโอกาสได้มาตั้งวัดพอดีกะสิถ่ายให้เบิ่งครับว่าเขา สิเอาลูก มีปัญหาบ่เลี้ยงร่วมกันครับเนาะเขาสิกัดลูกกัดหยังบ่จังซี่ครับ จับได้ทุกตัวครับบ่กัดเพราะกระต่ายนี่ เขาเลี้ยงมาแต่น้อยมันเชื่องนะครับเนาะ อืม นี่ครับ ขี้ดื้อใหญ่ สุดหล่อครับ แหนมานี่นะ เอา เอาอย่างกินน้ำกันเนี่ยเอา หอยน้ำน้ำท่วม <laughs> ระบายน้ำบ่ทันครับท่อมันน้อย อุ้ยอุ้ยครับ มือกระสั่น นี่ครับก็จะขุดนอนอยู่สิครับ กลางเว้นก็จะออกมานอนตามข้างนอกพุ่น นอนยาวเอเลียดละลาดอยู่นี่นะครับ ได้ยินเสียงหยำบ่ครับ เดี๋ยวให้ฟังครับเดี๋ยวให้ฟัง ครับ สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ย เอาเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนอันแซ่บบ่ครับ โอ้แซ่บหลาย โอ้แซ่บแซ่บ สัมภาษณ์กระต่ายอยู่เนาะครับ คือบ่เว้า แหมมันบ่เว้าครับ <laughs> หยอกครับ ประมาณนี้ครับก็ถือว่าใหญ่นะครับเนาะบริเลี้ยงอาหาร กินหญ้ากินผักบุ้งนี่แหละครับบ้านๆเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ เดี๋ยวไทยชมไหมครับอัปเดตใหม่นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม